สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสอนการเพิ่ม Block ใน Moodle Block ก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ทางด้านขวามือของ Moodle ซึ่งเราสามารถเพิ่มหรือลบได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ ก่อนอื่นเราต้องไปคลิกแก้ไขหน้านี้ แล้วก็ไปคลิกเพิ่ม Block จะเห็นว่ามี Block ให้เลือกหลากหลายชนิดเลย ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้ Facebook Likebox มาไว้อยู่ทางด้านขวามือ ให้เราเลือก เอช ที เอ็ม แอล จะเห็นว่ามี Block เอช ที เอ็ม แอล ปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านขวามือ ให้คลิก Setting แล้วเลือก Configure เอช ที เอ็ม แอล Block ในส่วนของหัวข้อ Block เราจะตั้งชื่อ Block เข้าไป เช่น Facebook ในส่วนของเนื้อหา เดี๋ยวเราจะ Copy Code จาก Facebook Plugin มาใส่ ให้เราไปที่ Website Google แล้วพิมพ์คำว่า Facebook Plugin แล้วเลือกอันที่เป็น Page Plugin จากนั้นทำการใส่ address ของ Facebook Fanpage ของเราลงไป จากนั้น Facebook จะแสดงตัวอย่างขึ้นมา ให้เราไปคลิกรับรหัส ไปที่ iframe จากนั้นคลิกขวา Copy ทีนี้เราจะเอาโค้ดมาใส่ในช่องเนื้อหา แต่ว่าเราต้องคลี่เครื่องมือออกมาก่อน จากนั้นไปคลิกที่ไอคอน เอช ที เอ็ม แอล แล้วคลิกขวา Paste จากนั้นคลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวจะลองดูในโหมดปกติดูนะครับ จะเห็นว่ามีกล่อง Facebook Plugin ปรากฏขึ้นเรียบร้อยแล้ว หากเราอยากได้ Block เพิ่มเติม เราก็ไปคลิกแก้ไขหน้านี้ จากนั้นคลิกเพิ่ม Block ทีนี้ถ้าเราอยากได้ Block ที่มีการแสดงข้อมูลล็อกอิน เราจะลองเลือก Logged in User จะปรากฏในส่วนของ Logged in User ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ไอ้ Logged in User เนี่ยขึ้นไปอยู่ด้านบน เราเพียงแค่ลากมันขึ้นไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าสู่โหมดปกติดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ก็จะเห็นว่ามี Logged in User ปรากฏอยู่อันดับแรก ถ้าเกิดเราต้องการเรียงใหม่ เราก็แค่คลิกแก้ไขหน้านี้ แล้วเราก็เลื่อน Block อันที่เราต้องการขึ้นมาเรียงตามลำดับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ สำหรับการเพิ่ม Block ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ